อ่า อืม ฮัลโหล สวัสดีคนด้วยนะ อ่า วันนี้ ได้มาทำอะไรนะ อีกแล้ว ตื่นทำไมอ่ะ อ่า วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาหาแมป มันต้องลบ เอ้ย ไม่ใช่นี่ นี่ป่ะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามา เล่นอันนี้กันเลยดีกว่า ไอ้ อันนี้ออกไป มามาทุกคน เดี๋ยวจะพาชมบ้านโอ้ เราจะไป ก่อน ไม่ต้องสงสัยนะนี่คือลิฟต์ บอม อะไรเนี่ย เราแต่งเราแต่งครัวดีกว่า อ่า นะ ในโต๊ะโต๊ะโต๊ะ เอานาฬิกามาด้วย โอ้ ไม่นะ สตรีมฉัน สตรีม ขอร้อง เธอจะได้ทำร้ายฉันเลย ไอ้สตรีม เอาดีๆดิ ไอ้สตรีมบ้าง ที่ไหนก็ อืม นำ อะไรอีกดี ทำไง ถ้าพูดไม่ชัดขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นร้อนใน คนมา เป็น งาน เดี๋ยว นาฬิกาอยู่ในเนี่ย เชียร์จะละ อันนี้ลองมาสิมันคืออะไร จะไม่ได้ ใช้ รู้สึก ที่เราอยู่ในนอกบ้านเนี่ย ก็ได้ เพราะ โอเค สิ่งที่ฉันคิดในตอนนี้คือนาฬิกา เอะอะอะ ขอโทษนะนะพอดีมันแบบไว้ตรงลิ้นอะ ไม่ชัดเท่าไหร่นะ เสียงหมาแมวไม่กัดกันละ อืม อันนี้แบบนี้ดีกว่าไม่ดีเหรอ เออเราให้เทค เราไฮเทคฮะ เราก็ต้องมีของโชว์นิดนึง เอชชูอยู่ไหน ไอโช อืม เออ เด็ก มา ให้มีรูปโปรแกรมด้วยฮะ มี ของ เรา ได้ เดี๋ยว ก็ได้ กูขี้หวนอย่างนี้อีกแล้ว เฮ้ยหมายถึงนะ เราแพงว่ามันหาโหลดยากอะ อันนี้เราโหลดยากนะบอกให้ มีมีมีคนทำอย่างนี้ด้วยเป็นสวนเขาตั้งชื่อว่าสวนสัตว์เราก็มีแต่ว่าเราไม่สอนเทครับหรอก ถึงแม้ทุกคนจะโหลดได้แต่คนไม่รู้ว่าเป็นแบบอะไรใช่ป่ะ น่า นี่จะลิงก็ฉลาดโง่ดิ เออไม่ใช่ อันนี้เป็นไข่สัตว์อะ อันนี้เราเสียตังค์ไง แบบกูเล่นอะไรของกูไม่รู้ไง เป็นบ้าอะไรไม่รู้แม่งอยู่ๆแม่งก็เลี้ยงสัตว์เลย โอเคสวัสดี